เราติดต่อกับสายของคุณชัยได้เป็นที่เรียบร้อยแต่บอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าเรื่องนี้คุณชัยเคยเล่าที่ The Shock มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมฮะสำหรับท่านไหนที่อาจจะเคยฟังเรื่องนี้แล้ว เราเกี่ยวก้อยสัญญากันนะครับว่าเราจะไม่เฉลย เนื้อหาสำคัญของเรื่องไม่เฉลยตอนจบของเรื่องในแชทที่เราคุยกันอยู่ณตรงนี้นะครับเผื่อให้กับหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่เคยฟังครับผมคนหนึ่งฮะยังไม่เคยฟังเดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่3กับสายของคุณชัยครับสวัสดีครับคุณชัย
สวัสดีครับคุณแจ็คครับ
เมื่อคืนนี้เราพลาดกันไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับเมื่อ
วันนี้ เมื่อคืนเป็นไง
คืนผมท้องเสียครับขอโทษทีครับ
อุ้ย แล้วเป็นไงบ้างดีขึ้นยัง
โอเคแล้วครับ
ต้องกินยานะท้องเสีย
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
แหมวันนี้นึกว่าจะพลาดกันอีกคืนนึง <laughs> คุณชัยตอนนี้โทรมาจากแถวไหน
ไม่แล้วครับ ผมโทรจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
ศรีราชาชลบุรีแล้วคุณชัยกับผมเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ครับผม โอ้ผมเคยติดต่อแล้วแต่ติดต่อคุณแจ็คไม่ได้แล้วครับ ถือว่าวันติดต่อไม่ได้ถือว่าวันนี้ผมมีบุญวาสนามากที่ได้คุยกับคุณแจ็คครับวันนี้
ติดต่อ อุ้ยอย่าให้ถึงขั้นนั้นไม่ใช่บุญวาสนาไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าพูดถึงขั้นนั้นเอาเป็นว่า
จริงๆครับจริงๆครับ
โอกาสดี
ผมถือว่าคุณแจ็คเป็นนักจัดรายการ เล่าเรื่องผีที่ติดอันดับของประเทศนะครับ
ว้าย <laughs> คุณชัยเอาพอประมาณพอเดี๋ยวนะ
ครับ ครับผม
คุณชัยกับผมยังไม่เคยคุยกันนี่คือครั้งแรกที่เราได้คุยกันเนาะ
ครั้งแรกเลยครับ
แล้วปกติติดตามฟัง The Ghost สดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ทั้งสองอย่างเลยครับ
ทั้งสองอย่างเลยขอบพระคุณมากๆเลยคุณชัยนะครับแล้วก็เรื่องที่จะมาเล่าต่อไปนี้ครับเคยเล่าที่
ครับผม
The Shock มาแล้วถูกไหม
ถูกต้องครับ
เล่ากับใครครับตอนนั้น
รู้สึกจะเป็นคุณตั้ม คุณตั้มนะคุณตั้ม
น้องตั้มหรือว่าน้องตั้นมีสอง
น้องตั้มน้องตั้ม
ตั้มรถขนไม้อะนะ
ใช่ใช่ครับตั้มรถขนไม้ครับ
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้มาเล่าให้กับแฟนๆ The Ghost ได้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
นะครับเรื่องนี้เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ10
ครับผม
ปีที่ผ่านมา
มันก็ มันมากกว่านั้นอีกครับ
นะครับแค่ชื่อเรื่องผมก็ฉงนนิดนึงแล้วเดี๋ยวต้องฟังเรื่องของคุณชัยก่อนบวชเหล้า
ครับ ครับผม
มันเป็นยังไงครับ
เออคือเริ่มต้นนะครับ คือเมื่อปี 2544 นะครับ
ครับ
ผมได้สูญเสียลูกชายไปนะครับ และทีนี้ผมเสียใจมาก ก็เลยไปดื่มเหล้า
ครับ
ดื่มจนชนิดที่เรียกว่าไม่เป็นผู้เป็นคนนะ คราวนี้ทางพ่อตากับแม่ยายก็เลยบอกว่า ถ้าขืนกินอย่างนี้ต่อไปอ่ะ มีหวังตายแน่
ครับ
ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะพาไปบวชเหล้า ก็ผมก็ไม่เข้าใจที่แรกก็ไม่เข้าใจเพราะ
งงไหม
งงครับบวชเหล้าหมายความว่าอะไร
ครับ
คือทางนั้นเป็นทาง บ้านแฟนผมเป็นทางจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ครับ
เขามาจากทางโคราชอะเรียกลาวปราจีนนะทางนั้นอ่ะ
ครับ
เขา พื้นเพเขาจะเป็นอย่างเงี้ยคนไหนติดเหล้าเยอะๆเขาให้ไปบวชเหล้า
อา
ผมเลยถามว่าบวชเหล้าเป็นยังไง
ครับ
ก็ ไปสาบานเนี่ย
อืม
ไปสาบานบวชเหล้าว่าจะเลิกกินเหล้า
อ๋อคือไปสาบาน
ครับ ครับผม
อืมๆ
และทีนี้ก็ พ่อตาก็ไป น่าจะไป เขาเรียกอะไรนะไปเหมารถเหมารถตู้
ครับ ครับ
ที่จะไปสาบานคืออยู่จังหวัดลพบุรี
ครับ
เป็นวัดแห่งหนึ่ง อันนี้ผมจะรายละเอียดเลยนะครับ
ครับ
พอไปถึงวัด เขาก็จะพาเข้าโบสถ์ไปจุดธูปไหว้พระประธานก่อนนะครับ
ฮะ
พอไหว้เสร็จก็จะมีพระลูกวัดอ่ะ ก็พาไปอีกจุดหนึ่ง
ครับ
จุดตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนกับแผงขายผลไม้อ่ะพี่แจ็คลองนึกดูนะครับแผงขายผลไม้
ครับ
เป็นล็อกๆอ่ะ
อา
มีทั้งหมด7ล็อก ผมก็สงสัยทำไมต้องมี7ล็อก
ครับ
อ๋อพอเดินเดินไปก็สำรวจดู ล็อกหนึ่ง ก็จะมีพระประจำวันอยู่
อ๋อทั้ง7 วัน
ล็อกละองค์ล็อกละองค์
อาๆๆ
ก็ ประมาณว่าผมเกิดวันอาทิตย์ก็อยู่ล็อกหนึ่ง
ครับ
คนเกิดวันจันทร์ก็อยู่ล็อกหนึ่งนะครับ
ครับ
และทีนี้พระลูกวัดก็จะเอาดอกไม้ธูปเทียนมาให้ จุดธูปจุดเทียนปัก แล้วก็ จะมีพระนำหน้าเหมือนกับน่าจะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสหรือยังไงนะ
ครับ
กล่าวคำสาบานให้พวกผมสาบานกัน คนละวัน
อืม
7 คนน่ะ สาบานกันเสร็จ คราวนี้ก็เอาน้ำเหมือนน้ำยารากไม้ชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็โถนวางอยู่ข้างหน้า
อืม
พอกินแก้วแรกเข้าไปมันก็ปืดประอมนะฮะ
อืม
ยังไม่เป็นไร พอแก้วที่สองซัดเข้าไปเท่านั้นแหละครับ
ครับ
คุณแจ็คเอ้ย อะไรที่อยู่ในท้องนี่กระฉูดออกมาหมดเลยครับ
อ้อ
และแทบที่ว่า จะหมดไส้หมดพุงนั่นแหละ
ๆครับ
ยังไม่พอยังมีแก้วที่สามแก้วที่สี่ตามมาอีก
อา
ทีนี้อะไรที่เรากินเข้าไปอ่ะกินแต่เช้า มาเดินทางมาน่ะกินแต่เช้าเนี่ยไม่เหลือเลยครับทีนี้
อืม
ของว่างเท่าไหร่ก็เกลี้ยงหมดไม่เหลือหมดเที่ยวหมดแรง
ครับ
ทีนี้ก็พอเรา กินอันนั้นเสร็จก็เรียบร้อยแล้วครับ พอจะกลับบ้านแทบไม่มีแรงจะเดินเลยครับ
อืม
ต้องหิ้วปีกกันออกหิ้วปีกกันขึ้นรถตู้กลับบ้าน
ครับ
กลางทางก็กินอะไรไม่ได้กินอะไรก็อ้วกหมด
อืม
พอเลิกอันนั้นก็ จบไปนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็กลับถึงบ้าน ผมก็หยุดเหล้าได้นะครับ
อืมๆ
หยุดได้ประมาณปีสองปีไม่ดื่มไม่อะไรเลย
ครับ
แล้วทีนี้ก็เลยว่า ปรึกษากับแฟนว่า เราไปอยู่เมืองชลกันดีไหมจะได้ลืมเรื่องที่เราเสียลูกไปอ่ะ
อืม
นะครับ ก็โอเคก็จากนั้นปี49นะมั้ง
ครับ
47 47หรือ47 48นี่แหละประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็ย้ายมาอยู่ชลบุรี พอย้ายมาอยู่ชลบุรีทีนี้ผมก็ ทำงานโรงงานใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็คบเพื่อนทีนี้
อา
คบเพื่อนเสร็จไม่ว่า ก็วันนั้นก็ชวนกันมาสังสรรค์นะครับ
อา
นั่งกันอยู่ 6-7 คนนะในห้องเช่านะครับ มีผัวเมียคู่หนึ่งแล้วก็มีเพื่อนผู้ชายอีก2 คน
ครับ
แล้วก็แฟนผมแล้วก็ตัวผมนะครับ นั่ง สังสรรค์กัน
อืม
นะ แล้วทีนี้ผมเกิดปวดปัสสาวะ
ครับ
แทนที่ผมจะผมเดินไปข้างหลังแทนที่ผมจะเข้าห้องน้ำเปล่าแล้วครับเปิดประตูหลังบ้านได้ก็
ครับ
ปัสสาวะตรงนั้นแหละตรงหลังบ้าน
อา อา
พอปัสสาวะเสร็จ ผมจะเดินกลับเข้ามาตรงในวงนะครับ ทีนี้เดินยังไม่ถึงวงครับ
อืม
คุณแจ็คเชื่อไหมครับ
ครับ
ผมเห็นคนในวงเล่าแหละ 5-6 คนตรงนั้นแหละ
อา
มันไม่ใช่คนแล้วทีนี้หน้าตาเขา
เฮ้ย ครับ
แต่ละคนแต่ละคนหน้าช้ำเลือดช้ำหนองเละเทะไปหมด
อา
ครับ
ครับ
ผมตกใจสุดขีดนะครับทีนี้
อืม
วิ่งหันหลังกลับไปได้แล้วกลับไปที่เก่าแหละที่ผมเยี่ยวแหละ
ครับ
ทีนี้มันสะดุดล้มหัวฟาดพื้นโป๊ก
อืม
แต่ไม่เป็นไรนะครับ แต่ทีนี้ลุกขึ้นมาสิครับ มันกลายมันไม่รู้อะไรเข้าแล้วความคลั่งความบ้าเข้ามาแล้ว
อืม ครับ
กระโดดกัดไม่เลือกหน้าข่วนคนไม่เลือกที่ ที่นอนเสื้อผ้าผม ที่ผมใส่อยู่กระชากฉีกเอาปากกัด
อา เฮ้ย
ที่นอนผมไอ้ โตโต้
อา
กัดจนไม่มีชิ้นดีเละไปหมด
เดี๋ยวนะตอนนั้นคุณชัยรู้ตัวไหมครับ
พวก เหมือนจะรู้แต่บังคับตัวเองไม่ได้ครับ
เออ เฮ้ยอืมๆๆ
เหมือนจะรู้นะครับแต่บังคับตัวเองไม่ได้
ครับ
แต่ทีนี้พวกเพื่อนเขาเข้ามา จับก็ไม่อยู่6 คนนะครับ
อา
แฟนผมด้วยจับก็ไม่อยู่บางคนจับผมก็เอาเหมือนกับเอาเล็บข่วนเขาอะ
ครับ
ข่วนจนเป็นรอยอะไรให้เขาชี้ให้ดู ตอนหลังเขาชี้ให้ดูผมก็ไม่รู้ตัวนะว่าผมข่วนเขาแต่ มันบังคับตัวเองไม่ได้ตอนนั้น
อืมๆ
แต่จำได้ว่า สักพักหนึ่งเขาจับผมยัดใส่รถกระบะ
ครับ
ใส่ท้ายรถกระบะนะครับ
อา
ผมก็โจรหนีออกมาได้กระโจนออกมาจากรถกระบะได้แหละ
ครับ
ทีนี้คนในห้องแถวอะทีนี้เป็น 10มันรุมจับผม
อา
ก็อีท่าไหนไม่ทราบครับ จนจับผมยัดขึ้นรถได้นะ
อืมๆ
ไปส่งวัด
ครับ
ไปส่งถึงวัด ไปนิมนต์เจ้าอาวาส ลงมาจากกุฏิ
ครับ
พอเจ้าอาวาสท่านเห็นเท่านั้นแหละ ท่านทักขึ้นมาเลยว่า ไอ้นี่ มึงไปสาบานอะไรให้เขาไว้
อา
มึงสาบานแล้วมึงไม่ทำตามคำสาบาน
ครับ
แล้วไม่ไปถอนคำสาบานด้วยมึงไปกินเหล้ามึงเลยมันเลยเข้ามึง
อา
ก็สักพัก ท่านก็ไปให้ลูกวัดเด็กวัดนะลูกวัดเขา ไปเอาน้ำมนต์ เป็นถังหรือเป็นขันนี่นะ
ครับ
แล้วก็ในมือแกจะมีแส้หรือหวายนี่นะผมไม่แน่ใจ
อืมๆ
ทีนี้ก็ประทับตัวผมเลยครับ ทั้งตีทั้งเฆี่ยน
ครับ
ผมก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยนะครับไม่รู้สึกเจ็บเลย
อืม
ก็ ตีก็นานอยู่แล้วเอาก็น้ำมนต์ก็ราดอีกทั้งพ่นทั้งเอา ทั้งพ่นทั้งตีแหละสองอย่างเนี่ย
อืม
สักพักใหญ่น่ะ ผมค่อยๆรู้สึกตัวเหมือนจะรู้สึกตัวแล้วนะครับทีนี้
ครับ
ค่อยๆคลายออกมาคลายความรู้สึกออกมาว่า ตัวเรามาอยู่นี่ได้ยังไงคิดอย่างนี้นะอยู่นี่ได้ยังไงเนาะ
ครับ ครับ
พอเห็นท่าน พอเห็นพระท่านละ ใช่ละ จำได้ว่ากินเหล้านี่แล้วก็หัวฟาดพื้น
อืมอืม
จำได้ว่ากินเหล้าแล้วหัวฟาดพื้นแล้วมาอยู่นี่ได้ยังไง
ครับ
ทีนี้ก็ท่านบอกว่า มึงไปสาบานกับเขาไว้อะไปถอนซะ
อืม
ไปถอนสาบานซะ ครับท่านก็ว่าอย่างนี้ผมก็เลยบอกว่าครับครับ ก็เลยกราบลาท่านขอบคุณท่านมาก
ครับ
แล้วกราบเท้าท่าน3 ทีแล้วก็กลับมาบ้าน
ครับ
แต่ทีนี้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาสิครับ ลุกไม่ขึ้นครับท่าน
อืมอืม
ระบมไปทั้งตัวครับ
ครับ
แล้วก็จากนั้นมาผมก็ไปถอนไปจุดธูปถอนสาบานที่ว่าผมไปบวชเหล้ามาครับไปถอน
อืม อืมอ๋อถอนได้เหรอฮะ
คำสาบานครับผม
เออเออ
ก็เรื่องก็มีเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวนะหมายถึงว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณชัยเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยไอ้ตอนที่ควบคุมตัวเองไม่อยู่เนี่ยครับผมถามหน่อย
ครับ ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยโทษนะฮะ ความเมาเลเวลไหนคุณชัยถึงเป็นได้ถึงขนาดนั้น
โอ้พี่ ถ้าพี่ลองคิดดูนะ6 คน
อืม
เหล้า1กลมพี่ว่ากินคนละกี่แก้วผมว่ากะไม่เกิน4 แก้วนะครับ
คือคุณชัยแกบอกว่าคุณชัยไม่ได้เมาขนาดนั้น
ไม่ใช่ไม่เมาเลยครับจำได้ทุกอย่างเลยครับ
เออไม่ใช่เมาถึงขนาดควบคุมตัวเองไม่อยู่แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราควบคุมตัวเองไม่อยู่
ครับ ใช่ครับ
เออเป็นเพราะว่าเราไปสาบานก็คือการไปบวชเหล้านี้เอาไว้เพราะว่า
ใช่
พระท่านเนี่ยเห็นแวบแรกพระท่านทักเลยมองออกเลยว่าเนี่ยไปสาบานมา
ใช่ครับ ครับครับ
ไปบวชเหล้ามา
ครับ
เออเดี๋ยวนะการบวชเหล้าอย่างเงี้ยหมายถึงว่าหลังจากที่เราทำการบวชเหล้าแล้วเราทำการสาบานไปแล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
สามารถที่จะถอนสาบานได้เหรอครับ
ได้ครับ
อืม
แต่ถ้าจะดื่มเหล้าต้องไปถอนคำสาบานก่อนนะครับ
เออ
แต่ทีนี้ผมไปดื่มไม่ได้ถอนคำสาบานไปดื่มอะ
ครับ
ก็เลยท่านก็เลยว่าเนี่ยมันเลยเข้ามึง
เออ นะฮะแล้วทุกวันนี้ฮะคุณชัยหมายถึงว่า
ครับผม
สามารถหยุดในการดื่มได้แล้วหรือยัง
อ๋อช่วงนี้ผมเข้าพรรษาผมหยุดดื่มอยู่ครับ
เออแต่ปกติ
แต่ธรรมดาผมก็ดื่มครับแต่เนาะแต่ไม่มากเหมือนตอนแรกๆอะตอนแรกๆที่ผมเสียลูกไปนะอันนั้นนะผมดื่มชนิดว่าไม่เป็นผู้เป็นคน
อืม ตอนนั้นคือผมขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมฮะไม่รู้จะสะเทือนใจหรือเปล่าเสียน้องไปเพราะว่า
ได้ครับ ตอนนั้นลูกชายผมเพิ่งจะ2 ขวบ
ครับ
2 ขวบกว่าเขาจมน้ำเสียชีวิต
โอ้ย อีท่าไหนอ่ะคุณชายพี่ชัย
อ๋อ มันก็มีที่มาที่ไปของมันแต่ถ้าจะเล่าก็ต้องอีกมันก็มีมันก็นะยาวหน่อยนะพี่
เอ้ยเดี๋ยวนะหมายถึงว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับด้วยเหรอ
คุณแจ็ค มีเลยครับ
กับเรื่องลูกเนี่ยนะ
ครับผม
เฮ้ยผมนึกว่าเป็นอุบัติเหตุแบบเด็กไปเล่นน้ำเฉยๆแล้วก็
ไม่ใช่ครับ มันเรื่องเหลือเชื่อ มันเรื่องบังเอิญด้วยและเรื่องความฝันด้วยอ่ะหลายอย่างมันรวมกันเป็นเรื่องเดียวกันได้หมดเลย
โอ้โห ถ้าคุณชัยจะเล่าเรื่องนี้สามารถเล่าได้ไหมหมายถึงว่าครั้งหน้าก็ได้
หรือพี่จะให้ผมเล่าวันนี้ก็ได้นะครับ
เอาดิเอางั้นจัดดิฮะรออะไรครับ
เอานะครับ
ฮะฮะฮะ
ผมจะพยายามให้ย่อให้สั้นที่สุดนะครับ
ได้ครับอยากฟังอยากรู้ที่มาที่ไป
ครับผมคือเมื่อปี 2500 ปลายปีนะครับ41 เดือนธันวาคม
ครับ ครับ
ภรรยาผมตั้งท้องนะครับ ทีนี้ภรรยาผมเขา คลอดเดือน สิงหาคม
ครับ
วันที่8สิงหานะครับ
ครับ
ปี 2542
อืม
ทีนี้ ก่อนเขาจะคลอดเขาฝันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เขามาฝากเด็กให้เลี้ยง
ครับ
เขาบอกว่าเขาจะไปธุระสัก2 วัน
อา
ฝากเลี้ยงหน่อยนะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรแฟนก็เล่าให้ฟังผมก็ไม่คิดอะไร
ครับ
แต่ทีนี้วันเกิดเหตุ วันนั้นวันที่ 10 มกราคม 2544
อืมอืม ครับ
ภรรยาผมจะต้องไปทำงาน ตอน 7 โมงเช้าครับโรงงานเขาเข้างาน 7 โมงเช้า
ครับ
ทีนี้กำลังล้างชามอยู่ตรงหน้าบ้าน
อืม
นกแสกครับ
อา
บินมาเกาะตรงหลังคาบ้านพอดีพอดีเลยครับบังเอิญพอดีเลยครับ
เฮ้ย ครับ
ฮะ ผมก็ เขาก็คิดยังไงของเขาไม่รู้นะแต่เขาโบราณว่านกแสกบินแล้วบินมาเกาะหลังคาบ้านใครก็จะมีคนเสีย
อา
และคุณแจ็คเชื่อไหมครับ ความบังเอิญก็มีอีก
ๆครับ
เช้าวันนั้นผมก็ฝันคืนนั้นนะผมฝันว่าฟันล่างผมหักซีกหนึ่ง
อืม
เพราะก่อนหน้านั้นผมเคยฝันว่าฟันบนผมหัก2
อืม
ซี่
ครับ
ญาติผู้ใหญ่ผมเสียไป2 คน
ครับ
แต่ทีนี้ผมฝันวันคืนนั้นผมฝันว่าฟันล่างผมหัก
อา
ซีกหนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมาผมก็อุทานขึ้นมาเลย โอ้ ใครจะเสียอีกเนาะคิดในใจอย่างนี้นะ
อา
ยังไม่คิดถึงว่าอะไรนะ
ๆครับ
ทีนี้ทุกเช้าอ่ะผมจะไปทำงานผมจะทำงานเกี่ยวกับทำกระเป๋าของหมู่บ้านนะ
ครับ
ผมก็ไปหอมแก้มลูก หอมเสร็จผมก็ไปจูบปากลูก
ครับ
พอจูบปากลูกเสร็จเท่านั้นแหละครับ ผมผงะออกเลย
อา
พี่เชื่อไหม กลิ่นปากลูกอ่ะอย่างกับกลิ่นศพเน่าอ่ะ
เฮ้ยเด็กนะ
ครับผมลูกชายผมนะครับ
เออ เออ
ผมผงะออกเลย
ครับ
แล้วทีนี้ผมก็นึกถึง เตี่ยผมนะพ่อผมนะ
ครับ ครับ
ที่ผมไปนั่งไปคุยกับแก
อืม
ที่ผมฝันว่าฟันบนหักอ่ะผมไปแกเข้าโรงพยาบาลผมก็ไปเยี่ยมใช่ไหมฮะ
ครับ
คุยกับแก กลิ่นเดียวกันเลยครับกลิ่นเหมือนกับกลิ่นศพเน่าออกจากร่างออกจากปากแก
อา อา
เหมือนกับข้างในเขาเน่าหมดแล้วอ่ะ
ครับ
ผมก็ต้องผงะหนีเลยผงะออกแต่ว่าไม่อยากบอกให้แกรู้ไง
อืม
เหมือนกันกับลูกผมที่ผมไปจูบปากลูกแล้วก็กลิ่นเน่าแบบนั้นเลยแบบเดียวกันเลยครับ
ครับครับ
แล้วลูกผมก็เสียวันนั้นเช้าเย็นนั้นแหละเขาจมน้ำเสียชีวิต ทีนี้ผมก็ที่แรกนะ
อา
ผมก็ตามหาตอนทุกเย็นอ่ะ ทุกเย็นผมจะเป็นคนหุงข้าวป้อนข้าวลูก
อืม
แต่เย็นนั้น พอหุงข้าวเสร็จเตรียมข้าวแล้ว เอ๊ลูกหายไปไหนเดินหายไงก็หาไม่เจอ
อืม
เดินตามหาก็หาไม่เจอสักพักหนึ่ง มีเด็กอ่ะ
อืม
พวกเด็ก ชนบทอ่ะเด็กตามหมู่บ้านนะเขาจะไปต้อนควายเข้าคอกใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็มาเล่าให้ฟังตอนนั้นเจอศพลูกแล้วนะเขามาถึงเล่าให้ฟัง
อา
เขาบอกว่า เห็นลูกผมอ่ะเดินตามพวกเขาไปตามเด็กเด็กก็นั่นกับเด็กอายุ10
อา
กว่าขวบแล้ว11 12 ขวบอ่ะแต่เด็กเด็กเด็กโตแล้วล่ะแต่ลูกผมเพิ่ง2
ครับ
ขวบกว่า
ครับ
เดินตามไอ้หนองน้ำไป
อา
ทีนี้เขาไปเจอเป็ด ไปโดดจับเป็ดเลยนะ
อา
เลยจมลงไปเลย
ครับ
เขาบอกเด็กพวกนั้นเล่าให้ฟังนะครับ
อืม
ทีนี้ ตอนจะเล่าถึงตอนที่ยังไม่เจอลูกก็ตามหากันผมตามหาต้อง2 ชั่วโมงก็ไม่เจอ
อืม
แฟนผมกลับมาจากทำงานตามหาก็ไม่เจอ ทีนี้แม่ยายครับแม่ยายผมท่านไปหาก็ไป หาเจ้าอาวาสที่วัด
อืม
เจ้าอาวาสก็บอกว่า แม่มันมาเอาไปแล้วล่ะ
อืม
ไปหาตรงนั้นแหละตรงบ่อน้ำล่ะเดี๋ยวก็เจอเองเพราะแม่มันมาเอาไปแล้ว
ครับ ครับ
ท่านพูดอย่างนี้นะฮะ
อา
แม่ผมก็กลับมาบ้านก็มาหาผม ก็มาหาแฟนผม
ครับ
แล้วบอกว่าให้ไปที่หนองน้ำก็เลยให้ผู้ชายพวกผู้ชายในหมู่บ้านครับลงไปงมกัน2 คน สุดท้ายก็เจอครับ ฮัลโหลครับ
อืม ครับผมฟังอยู่พี่ชัยอืม
สุดท้ายก็เจอ
ครับ
ก็ ทำยังไงได้ล่ะครับเพราะว่าแม่เขามาเอาไปแล้วอะก็เหมือนที่เล่าให้ฟังว่าแฟนผมฝันว่ามีผู้หญิงมาให้ เลี้ยงลูกเขา2 วันเพราะเขาไปธุระ
อืม
ผมก็เข้าใจความหมายว่า2 วันของเขาเท่ากับ2 ปีของเราหรือเปล่าครับคุณแจ็คครับ
โอ้ยถ้าเรามองในเรื่องของโลกของวิญญาณนะครับ
ครับผม
หมายถึงว่าแม่เขามาเอาไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแม่ที่เป็นแม่อีกภพอีกภูมิหนึ่ง
ครับ
เออโอ้โห
นี่ครับ
ผมเข้าใจอืมอืมอืม
และทีนี้ ครับ และทีนี้ต่อมานะครับ ต่อมาผมคิดว่าผมจะไม่มีลูกแล้วนะครับ
ครับ
ผมก็มาอยู่เมืองชล เมื่อปีพอปี 2555 ผ่านจากนั้นมาอีก11
อืม
ปี
ครับ
ผมก็ได้ลูกผู้หญิง
อืม
นะครับ แต่ทีนี้ตอนได้ลูกผู้หญิงแล้วลูกผมโตประมาณ3 ขวบมั้ง3 ขวบ
อืม
พอดีคุณตาเขาเสียใช่ไหมครับที่ปาจีน
ครับ ครับ
ก็ต้องเดินทางไปปาจีน ไปงานศพ
อา
พอนี้วันเผาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็พาลูกผมเดินเล่น
ครับ
เขาเดินไปตรง เดินไปตรงนั้นแหละตรงไอ้บ่อน้ำเก่าแต่ตอนนั้นน่ะไม่ใช่เป็นบ่อน้ำนะครับ
อืม
ตอนนั้นเป็นน่าจะเป็นทาวน์เฮาส์หรือห้องทาวน์เฮาส์
ครับ
2-3 ห้องอ่ะเขาปลูกให้คนซื้อหรือคนเช่าก็ไม่แน่ใจนะครับ
อืม
แต่ทีนี้ลูกสาวผมดิ เขายืนอยู่ตรงนั้นเฉยๆเลยนะยืนสักพักหนึ่งเฉยๆยืนเสร็จแล้วก็ดู
ครับ
ดูเสร็จสักพักหนึ่งเขาชี้ไปตรงนั้นน่ะ
อา
ชี้ไปตรงไอ้ตรงทาวน์เฮาส์3 ห้องนั้นแหละ
ครับ
ผมก็สงสัยชี้ทำไม
อืม
ผมก็เลยไม่คิดอะไรสักพักหนึ่งเขาหันกลับมาตรงข้ามกับไอ้ห้องแถวอะ
ครับ
ไอ้ตรงบ่อน้ำเก่าอะ ตรงนั้นก็เป็นที่ห้องเช่าเก่าของผมที่เคยเช่าอยู่
อืม
เขาก็ชี้ตรงบันไดที่เขาเคยที่ว่าลูกคนแรกผมเคยนั่งกินไอติมบ้างนั่งกินไอไส้กรอกอีสานบ้าง
ครับ ครับ
เขาก็ชี้ตรงนั้นชี้ตรงที่เขานั่ง
อา
ผมก็ไม่เข้าใจชี้ทำไมไม่เข้าใจนะก็เลยเดินพาลูกเดินกลับมา
ครับ
ไปเล่าให้แม่ยายฟัง แม่ยายก็เลยสงสัย ก็เลยพาไปทางบ้านตรงข้ามเขาจะเป็นคนทรงนะครับ
อืม
ท่านก็เขาก็ทรงให้เขาก็นั่งทางในแล้วก็ทรงดู สักพักนึงเขาบอกว่า มันกลับมาเกิดแล้ว
อา
เขาพูดอย่างเงี้ย
ครับ
ว่ามันกลับมาเกิดแล้ว
อา
แต่กลับมาเป็นผู้หญิงรอบนี้เป็นผู้หญิง
ครับ
จนถึงทุกวันนี้ครับลูกสาวผมก็ตอนนี้ก็8 ขวบ9 ขวบแล้วครับ
คุณชัยกำลังจะบอกว่า ลูกคนแรกที่เสียไปตอน2 ขวบตอน2 ขวบกลับมาเกิดเป็นน้องคนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ย
ครับ ครับผม
เหรอ
ก็ไม่แน่ใจแต่ทางนั้นเขาบอกว่ามันกลับมาแล้ว
ที่ เออ อาๆคืออาจจะเป็นไปได้ว่าตอนที่น้องอะไปยืนชี้นะตรงนั้นเนี่ยเขาอาจจะระลึกหรืออาจจะจำอะไรได้บางอย่าง
มันกลับมาแล้วพูดอย่างเงี้ย ครับ ครับแต่มันไม่มีบ่อน้ำนะครับคุณแจ็คมันกลายเป็นห้องเป็นห้องทาวน์เฮาส์3
อาอา
ห้องไปแล้วอะแต่ที่มีคนเขายืนแล้วเขาชี้แหละผมก็สงสัย
ก็นั่นแหละเขาอาจจะเห็นไงว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเคยเป็นจุดจุดหนึ่งที่เป็นจิตสุดท้ายของเขาณตอนนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคุณชัย
ครับ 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 คุณแจ๊คครับ
เออ ครับ
แล้วจะมีอีกสองอย่างที่เขาแปลกอย่างเขาแปลกนะครับ
อา
ข้อหนึ่ง เขาจะไม่ยืนเขาจะไม่นั่งปัสสาวะเหมือนผู้หญิงนะครับ
ครับ
แรกๆอ่ะเขาจะยืนเยี่ยวแอนเยี่ยวเหมือนผู้ชาย
อา
นะครับนี่ข้อแรกนะครับ
ๆครับ
ข้อสอง กลัวน้ำ
อืม
นี่ครับสองเรื่องนี้ครับที่ผมแปลกใจอยู่
เฮ้ย
ข้อแรกคือยืมปัสสาวะข้อสองคือกลัวน้ำ
เฮ้ยคุณชัยเป็นไปได้ครับเป็นไปได้เพราะว่า เขาอาจจะ ระลึกหรืออาจจะจำอะไรได้บางอย่าง ว่าเฮ้ยเนี่ยน้ำเนี่ยเคยทำคือถ้าเรามองไปเรื่องของตามความเชื่อตามที่คนทรงท่านนั้นเนี่ยเขาทักมานะว่าเฮ้ยเป็นลูกคนแรกเนี่ยกลับมาเกิดเป็นลูกคนที่สองของเราเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเด็กกับน้ำอ่ะไม่ถูกกันเลยนะ
นะครับ ครับผม ครับ
คลาดสายตาแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้นะ
ก็ เลยครับครับใช่ครับ
เออ ครับ
ครับผม
ทุกวันนี้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
ก็ตอนที่เขาเกิดใหม่ๆอ่ะอยู่ในตู้อบตั้งเดือนหนึ่ง
อืม ครับ
เพราะว่าเกิดมาได้
อืม
1 โลกับ 8 ขีดเอง ต้องอยู่ตู้อบเดือนหนึ่ง
เออ ครับ
และสุดท้ายก็ปลอดภัย
โอ้ยผมเข้าใจเลยว่าทำไมตอนนั้นคุณชัยถึงต้องหันไปหาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่ามันทำใจไม่ได้จริงๆถูกไหมฮะ
ครับ คุณแจ็ค
อืม
ผมจะบอกจะเล่าให้ฟังว่าผมดื่มขนาดไหนนะ
ครับ
ขนาดผมไปนั่งหลุมไปนอนหลุมผีได้อะพี่คุณแจ็ค
อืม ถึงขนาดนั้น
ผมจะ ไปหาลูกทุกเย็น ทุกเย็นนะฮะ
ครับ
ดื่มเหล้าแล้วก็ไปหาลูกตรงหลุมศพลูกอะทุกเย็น
เออ
ช่วงนั้นนะครับ
เอา
แล้วไปนอนหลุมผีได้อะคุณแจ็คก็คิดเอาว่าผมถึงกับเขาชาวบ้านก็ยังว่าเลย
อืม
สงสัยมันจะบ้าแล้วล่ะ
อืม
คงจะอาการไม่ดีแล้วล่ะ
มันคือความสูญเสียนะครับ มันคือความสูญเสียที่แบบโอ้โหแล้วเราหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
ครับ ใช่ครับ
เราแค่คลาดสายตากับลูกนิดเดียวเองอะแล้วเด็กก็เดินไปต้อยต้อยต้อยผลสุดท้ายก็เป็นอย่างที่คุณชัยเล่านะครับอันนี้ต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจย้อนหลัง
ครับ ครับ อ๋อ มันก็นานแล้วครับตั้ง20
เข้าใจ
กว่าปีแล้วมั้งตอนนี้ถ้าลูกผมอยู่ก็อายุ21
อืม
22นะฮะ
เออนะแต่อย่างน้อยก็จะมีเนี่ยหัวแก้วหัวแหวนคนนี้นี่แหละที่เราเนี่ยต้องดูแลเขาต่อไปนะคุณชัยนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับที่แรกคิดว่าจะไม่มีแล้วนะมันผ่านมาตั้ง11 ปีคิดว่าจะไม่มีแล้ว
อืมอืม นะครับ
เขาก็มาจนได้นะ
เออนะดูแลเขาดีๆนะคุณชัยนะ
ครับผมขอบคุณครับคุณแจ๊คครับ
โอเคคุณชัยครับผมขอบคุณคุณชัยมากที่มาเล่าเรื่องนี้ทั้งสองเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณชัย
ครับผม
นะมีโอกาสได้คุยกันแล้วขอบพระคุณมากๆนะคุณชัยนะ
ครับ ครับขอบคุณคุณแจ็คมากนะครับ
ครับผม
ผมฝากขอบคุณน้องวีวีด้วยนะครับ
ครับนะฟังอยู่ฟังอยู่
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ